หลายคนก็อยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของ Share the Love คืออะไรวันนี้คือ 10 นาทีนี้รู้เรื่องเลยครับมันคืออะไรกันแน่นะครับก็ขอเสียงตบมือให้กับอาจารย์ธงชัยครับจุดเริ่มต้นคืออะไรครับ
ให้ทำอะไรครับ อ๋อแหม อันดับที่หนึ่งนะครับว่า เมื่อย้อนไป2 ปีที่แล้วเนี่ยกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์แห่งประเทศไทย ครั้งสุดท้ายแล้วก็ปิดการประชุมโดยอาจารย์มโนช จากนั้นก็โควิดมา จากนั้นทุกคนก็ขาดการติดต่อเลยเพราะว่าเนื่องจากพวกเราไม่มีการประชุมแล้วเพราะ social distancing ผมไม่รู้ทำยังไงดีเพราะว่าเสียดายว่าคริสเตียนติดต่อกันไม่ได้ ผมก็เลยให้ที่ทำงานผมจัดอาหารแจกกลางวันให้คนเดินมารับประทานอาหารกลางวันฟรี ถ้าพระเจ้ามาเอ๊ะเราเป็นคนเดียวหรือทำอาหารฟรีแจกคนอื่นแล้วคริสเตียนอื่นไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอมันเกิด question mark ขึ้นมาว่าเอ๊ะ คริสเตียนน่าจะทำหลายๆอย่างที่ดีนะ สุดท้ายก็เข้าไปดูในเฟซส่องไปส่องมาก็พบว่าคริสตจักรเน็กซัสเนี่ยเขามีคนไปแจกของแจกอะไรกันอยู่ ก็เลยถ้าผมไม่ได้เข้าไปส่องก็ไม่รู้ว่าคริสตจักรเน็กซัสไปแจกของไปดูโบสถ์อื่นเขาก็แจกกันนะไม่มีใครบอกอะไรกันเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นถ้าคริสเตียนจะทำดีทั้งทีแล้วเนี่ยความดีอ่ะมันเหมือนตะเกียงที่ตั้งเอาไว้แล้วจุดไฟสว่างไม่ควรเอาถังไปครอบมัน ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะใครในประเทศไทยนะที่เหมาะที่จะเป็นคนกระจายเรื่องความดีนี้ให้ออกไปทั่วประเทศไทย หน้าอาจารย์นิยมก็ฉายขึ้นมา เลยนะ คิดถึงอาจารย์นิยมจริงๆแล้วผมคิดถึงภรรยาเขาก่อน <laughs> เรารู้จักภรรยาเขาก่อนอาจารย์นิยมนะครับเพราะอาจารย์เมื่อก่อนนั้นภรรยาอาจารย์นิยมเคยมาเข้ามาในกลุ่มเซลล์หรือกลุ่มแคร์ที่ผมมีกลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์อยู่แล้วภรรยานิยมไปเข้ากลุ่มตอนนั้นยังไม่แต่งงาน อันนั้นก็เลยคิดถึงก่อนก็เลยคิดถึงอาจารย์นิยมก็โทรบอกอาจารย์นิยม มาช่วยกันหน่อยได้ไหมเรื่องนี้ไอ้นี่บอกว่าเอ้ผมต้องถามสีบานของผมก่อน ก็คืออาจารย์ธนนท์ ปรากฏว่าอาจารย์นิยมไปปรึกษาอาจารย์ธนนท์แล้ว อาจารย์ธนนท์บอกว่าอาจจะไม่เหมาะนะไม่เหมาะที่จะมาทำอย่างนี้เพราะว่ามันมีมันจะไม่ดีต่ออาจารย์ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังดูอาจารย์พูดอะไรอาจารย์นิยมเวลานั้นแล้วเรื่องราวเป็นไงต่อเชิญ
ได้ครับคือผมไม่ได้ก่อตั้งอะไรผมแค่เป็นสักขีพยานเฉยๆนะครับตอนนั้นก็คืออาจารย์ธงชัยก็โทรมาบอกว่าเราต่างคนต่างแจกอะเรารวมกันแจกดีกว่าไหมมันจะมีพลังแล้วก็เอาขึ้นสื่อเดียวกัน ผมก็บอกว่าอาจารย์เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยแต่ว่าการทำแบบเนี้ย มุมหนึ่งอาจารย์ก็อาจจะเปลืองตัวได้นะ เพราะว่าเราทุกคนแจกแล้วก็คือบริจาคเข้ามาที่มูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทยเนี่ย นะครับอาจจะทำให้บางคนคิดมากเนี่ยจะมองว่า ทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมประทับใจอาจารย์ธงชัยมากๆเลยนะครับวันนั้นอาจารย์ธงชัยบอกว่าก็พูดประมาณนี้เลยนะฮะบอกว่าผมอ่ะ อีกหน่อยผมก็ตายแล้วผมไม่กลัวอะไรแล้ว นะเขาก็บอกว่าผมอายุปูนนี้แล้วเนี่ยถ้าผมกลัวว่าคนจะพูดอย่างนั้นพูดอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรกันสักที แล้วงานพระเจ้าก็มีแต่คนกลัวว่าจะถูกคนพูดแบบนั้นแบบนี้ อาจารย์ธงชัยบอกว่าไม่เป็นไรใครจะพูดยังไงก็พูดไปเถอะ แต่ว่าขอให้ภาพของคริสเตียนเนี่ยได้มีการรวมพลังทำอะไรบางอย่าง ครั้งนั้นเนี่ยผมคุยโทรศัพท์ผมแทบจะลุกขึ้นยืนปรบมือให้เลยนะครับ <laughs> นะ
ขอเสียงผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้า คืออาจารย์บอกว่า เสียชื่อก็ยอมแต่ดีกว่าจะ จบไปจากด้วยความลำบากเราเห็นคนไทยลำบากตอนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคืออาจารย์ธงชัยเขาอยากจะทำให้ภาพรวมเขาบอกว่าถ้าเรารับใช้พระเจ้าแล้วเรากลัวแต่คนจะเข้าใจเราผิดอ่ะ มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นสักที นะก็รู้สึกประทับใจอาจารย์มากในประโยคนั้นนะครับ
ขอบคุณมากครับผมปรากฏว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์นิยมก็บอกผมบอกว่าตอนแรกเนี่ยเกรงว่าเรื่องนี้มันจะมีปัญหาผมก็เลยบอกอาจารย์นิยมว่าเนี่ยคุยกับอาจารย์ธนนท์อาจารย์ธนนท์ว่ายังไงตอนนั้นอาจารย์ธนนท์ก็เปลี่ยนใจว่าโอเคร่วมมือกันได้ไม่กลัวแล้วเหมือนกันนะครับตอนสุดท้ายก็เลยคุยกับอาจารย์นิยมจากนั้นเป็นต้นมาเราก็เริ่มต้นใส่แฮชแท็กก่อนว่าเวลาใครไปทำดีบทไหนกรุณาใส่แฮชแท็กว่าคริสตชนให้ได้รัก ตอนแรกคิดภาษาไทยก่อนให้ได้รักเพราะเนื่องจากผมกับอาจารย์มาโนชเนี่ยเราทำงานในกปทกันมานานนะตั้งแต่อาจารย์มาโนชเนี่ยยังผมศีรษะเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ยัง เพียวๆเลยเวลานั้นนะผอมแห้ง
ถูกพาดพิงถูกพาดพิง
ก็เลยบอกว่าอย่างนี้แล้วกันนะว่าอย่างนั้นก็เราก็มาทำความดีและใส่แฮชแท็กเวลาผมก็จะมาโนชจะเจอราชการบ่อยๆเขาก็จะถามว่าตกลงคริสเตียนทำอะไรคริสเตียนทำอะไรเรื่องนี้แล้วเราต้องรายงานกรมการศาสนาแล้วก็เลยคิดว่าอย่างนั้นผมบอกว่าจากนี้เป็นต้นไปผมจะหาคำตอบให้ภาครัฐเมื่อถามว่าคริสเตียนทำอะไรเมื่อยามมีโควิดมาผมก็จะบอกว่าให้คุณไปดูแฮชแท็กคริสตชนให้ได้รักแล้วคุณกดลงไปคุณจะเจอรายงานทั้งหมดทั้งประเทศเลยที่ทำทั้งประเทศ แต่ตอนนั้นอาจารย์นิยมก็ไปฟอร์มทีมมาเป็นทีมที่ดีมากทีมของอาจารย์นิยมเป็นคนที่ประกอบด้วยครีเอทีฟทั้งนั้นเลยและพวกเขาคิด กลับมาด้วยความข้อเสนอว่าคริสตชนที่ได้รักเนี่ยชื่อมันไม่ค่อยโดนใจ น่าจะเปลี่ยนใหม่อาจารย์นิยมกับทีมก็ไปคิดมาออกมาเป็นคำว่า share the love forward ตั้งแต่เป็นต้นมาเราเริ่มต้นเวลาขึ้นบอร์ดนิยมให้เราขึ้นคู่นะขึ้นเป็นคริสตชนที่ได้รักกับ share the love forward คิดได้จากไหนกลุ่มไหนคนไหนองค์กรได้ทำดีให้ขึ้นภาพความดีตนเองขึ้นไปนะในอากาศนี่เลยพร้อมจะใส่แฮชแท็กว่าคริสตชนที่ได้รักและ share the love forward จากนั้นเป็นต้นไปภาครัฐบาลผมก็บอกทางกรมศาสนาว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าคริสเตียนทำอะไรคุณกดเข้าไปและคุณไปหาแฮชแท็กว่า share the love forward คุณจะรายงานจากคริสเตียนทั้งประเทศว่าเราทำอะไรบ้างนั่นคือที่มาที่ไปของคำว่า share the love forward ในตอนนั้นนะครับก็มอบคืนกันก่อนเชิญครับ
ปกติการเปิดเพจใหม่ๆ แล้วมีคนกดไลค์ในช่วงแรก ถึง 500 ไลค์ต่อ1โพสต์เนี่ยต้องเป็นการซื้อหรือเป็นการต้องมีการทำ marketing อย่างมาก แต่ว่าในเวลานั้นพระเจ้าก็เคลื่อนมาก แต่ว่ามี inbox เข้ามาจำนวนมาก พูดอย่างนี้ว่า เขารู้สึกประทับใจที่พระเจ้าให้คริสเตียนออกไปช่วยเหลือคนจำนวนมาก และคริสเตียนก็ ไปทำสิ่งดี แต่เขาสงสัยเนื่องจากเขาเป็นคริสเตียนในเวลาไม่นาน ทำไมพระเจ้าถึงให้เรื่องร้ายๆแย่ๆเกิดกับคนที่รักพระองค์ แล้วก็คำ message แบบนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆว่าทำไมถึงให้ปัญหาเกิดขึ้นกับคนที่กำลังลำบาก บางคนบอกว่าเพิ่งเปิดกิจการไม่ถึงอาทิตย์เลย ก็กำลังเจอปัญหาบางคนบอกเงินก้อนสุดท้ายกำลังจะหมด ในเวลานั้นเราก็เลยทีมงานก็ปรึกษาว่าเราต้องหาคนที่มาตอบเรื่องนี้ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สุด หน้าของอาจารย์ธงชัยและอาจารย์มาโนชก็ปรากฏขึ้น อาจารย์มาโนชครับเกิดอะไรขึ้นครับ
<laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ยมอาจารย์ธงชัยแล้วก็ อาจารย์ธนนท์นะฮะก็อย่างที่บอกขอเล่าเพิ่มไปนิดนึงนะฮะต้องขอบคุณที่อาจารย์ธงชัยเนี่ยเป็นแค่ว่า เรียกอะไรครับมือประสานนะฮะเพราะตอนแรกที่บอกว่าที่จะแจกของเนี่ยเรามาแจกรวมกันดีไหมตอนแรกใช่ไหมอาจารย์ก็มาบอกว่าฮะก็คือให้ด้วยรักไงนะเรามาแจกด้วยกันเลยในนามกปทนะฮะผมก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะแคบไปเพราะไม่รู้จะไปแจกจุดไหนโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเขาก็แจกแถวสีลมนะครับโบสถ์ก็อยู่ แจกแถวนี้ขออาจารย์ก็แจกแถวพญาไทเอ๊ะจะไปที่ไหนก็ดีเอางี้ดีไหม ทุกที่แจกหมดเลยแล้วก็ส่งรายงานมาจำได้ไหมส่งรายงานมาที่จริงครับพี่น้องเราแจ้งไปที่กรมศาสนาด้วยนะแล้วก็ผมมีโอกาสรายงานนะฮะในคณะกรรมการคุณธรรมแห่งชาติว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคริสเตียนแจกของแจกข้าวกล่องเป็นล้านกล่องเลยนะครับพี่น้องนะถ้ารวมโบสถ์ทุกแห่งเนี่ยจำได้ไหมอาจารย์ธนนท์ได้ขอให้เราทำเรียกอะไรครับไปถามโบสถ์ต่างๆว่าได้ทำอะไรกันบ้างในช่วงที่ผ่านมาและก็ทำไมครับส่งมาแล้วก็แจ้งมาว่าทำอะไรกันบ้าง จริงๆแล้วนะฮะฝ่ายราชการเนี่ยเอาภาพหลายๆอย่างที่พวกเราทำกันนะครับอย่างเช่นโบสถ์มหาพรเนี่ยฮะทำวันละ200 200 200นะครับแล้วก็ทำไมฮะส่งไปตามเทศบาลบ้างอะไรบ้างต่างเนี่ยคุณรู้ไหมฮะเขามีโอกาสรายงานที่ คณะรัฐมนตรีนะครับบอกว่าเนี่ยพวกคริสเตียนเนี่ยได้ทำอะไรกันไปบ้างหมายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการ Share the Love นะครับอาจารย์มันคือภาพที่ปรากฏในสายตาของคนทั่วๆไปแล้วก็มันเชื่อมต่อกันในสิ่งที่คริสเตียนทำดีนะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าว่าส่วนตรงนี้เองนะครับเป็นภาพพจน์ที่ดูดีมากๆเลยนะต้องขอบคุณว่ารายการ Share the Love นะได้ทำที่เป็นรูปธรรมก่อนนะครับก็คือการแจกของมอบให้กับคนที่ประสบภัยโควิดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ต่อมาก็เป็นฝ่ายวิญญาณนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกแล้วครับตอบคำถามต่างๆที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอยากจะให้คำตอบแก่พี่น้องนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอาละพี่ธงชัยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราให้ทั้งสภาสหกิจแบปติสต์นะครับพวกเรา3สังกัดนี่แหละก็ทำไมครับหมุนเวียนกันเลยเนาะให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาช่วยตอบเพื่อว่าจะได้ครอบคลุมไปถึงทุกภาคส่วนเลยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าก็เลยต่อเนื่องกันมาตลอดเลยนะได้ขอบคุณพระเจ้าครับ
นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับและตบมือให้กับพระเจ้าด้วยกันนะครับ สำหรับผู้ชมที่รับชมอยู่ในเวลานี้ท่านรู้สึกยังไงมีใครติดตามรับชมตั้งแต่วันแรกที่รายการเริ่มนะเราครบ2ปีเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับวันนี้คือวันครบ2ปี2วันแล้วก็อยากให้พี่น้องพิมพ์ถึงความรู้สึกเราประทับใจรายการไหนแขกรับเชิญนั่งอยู่ในนี้เท่าที่มาได้นะครับนี่คือผู้ที่รอดชีวิตจากโควิดมานะครับเพราะว่าไม่รอดมาเนี่ยโทรมาปฏิเสธมาไม่ได้ถึง30คนนะครับที่ตอบรับแล้วนะเพราะว่าติดโควิดอยู่ภูเก็ตหรือว่ามีอะไรต่างๆแต่ว่านี่คือผู้ที่รอดชีวิตจากสถานการณ์ต่างๆแล้วปลอดภัยตบให้กับพระเจ้านะครับแล้วก็ หลายครั้งก็อยู่ที่บ้านด้วยนะครับสุดท้ายอยากให้อาจารย์ทั้ง3ท่านได้ฝากถึงผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านครับจากอาจารย์ธนนท์ครับ
ผมก็อยากจะพูดในมุมที่ได้รู้จักอาจารย์นิยมเป็นการส่วนตัวนะจริงๆแล้วช่วงที่เริ่มรายการเนี่ยเขาป่วยมากนะครับแล้วก็เมื่อหมอได้ดูผลเลือดของเขาเนี่ยหมอก็ตกใจผลเลือดของเขานะครับทั้งค่าฮอร์โมนหลายตัวเนี่ยมันต่ำมากนะทั้ง growth hormone ก็ไม่ทำงานคอร์ติซอลก็ไม่ทำงาน นะครับฮอร์โมนชื่อแปลกๆเนี่ยไม่ทำงานเลย นะครับแล้วก็หมอเนี่ยก็เป็นห่วงตอนแรกผมส่วนตัวผมยอมรับว่าผมก็เป็นห่วงเขานะครับที่เขาจะกระโดดเข้ามาทำงานงานนี้ก็ถามเขาว่าแน่ใจจริงๆใช่ไหม ว่าถ้าเดินเนี่ยเขาจะต้องจัดขอบเขตชีวิตให้ดีเพื่อครอบครัวเขาด้วยเองด้วยและตัวเขาเองด้วย แต่ก็รู้สึกประทับใจมากเลยที่เขาอาสาตัวมาทำงานนี้เป็นเวลาตลอด2ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็พระเจ้าก็ทำการอัศจรรย์จริงๆนะครับคือพระเจ้าเนี่ยให้เขาไปพบกับคุณหมอที่ประเทศนอร์เวย์แล้วก็หมอเนี่ยก็ฉีด ปลุกกระตุ้นในต่อมใต้สมองที่มันหลับอยู่ให้มันตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยกลับคืนเป็นปกติได้นะแล้วหมอก็บอกว่าปัจจุบันเขาก็หายแล้วอย่างสมบูรณ์ นะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณอาจารย์นิยมด้วยนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของคนที่อาสามาทำงานภาพรวมแม้ว่าตัวเองจะมีข้อจำกัดก็ตามนะครับและผมคิดว่าสิ่งที่พระเจ้าทำกับอาจารย์นิยมและรายการนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออัศจรรย์นะครับขอบคุณมากเลยและทุกท่านที่ให้กำลังใจรายการนี้ด้วยครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ธนนท์นะครับ อาจารย์ธนนท์และอาจารย์สลันก็เป็นสองท่านที่คอยที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ทีม Nexus ตอนแรกก็อยากจะแอบบอกนะครับเราก็ขโมยคอมพิวเตอร์อะไรไปไลฟ์สดนะครับเขาว่าไม่มีอุปกรณ์หรือว่ายืมของ Nexus ทั้งหมดเลยที่จะช่วยแล้วก็มหาพรก็ให้เข้ามาทางเสรีภาพก็ส่งเข้ามาหลายๆที่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ ไม่มีสังกัดไม่มีเจ้าภาพหรือเจ้าของแต่เริ่มต้นแล้วเราคุยกันธงชัยจำนวนว่า ไม่เกิน3เดือนหรอกรายการนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้จะจบตอนไหนเลยครับ อาจารย์ธงชัยครับช่วยตอบตรงนี้หน่อยครับอาจารย์ครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ยเห็นว่าพระเจ้าอวยพรประเทศไทยเนี่ยมีวิธีเดียว เมื่อคริสเตียนในประเทศไทยเนี่ยรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับไม่มีทางอื่น ผมมีชีวิตอยู่เป็นคริสเตียนมาเนี่ยหลังจากงานคองเกรสครั้งที่หนึ่งในประเทศไทยเกิดขึ้นประมาณปีกว่าๆ2 ปี ผมเลยไม่เคยไปงานคองเกรสประเทศไทยครั้งที่หนึ่งในปี 1970 แต่ผมมาเชื่อพระเจ้าปี 1972 ผมเลยมีโอกาสได้เข้าคองเกรสครั้งที่สองที่เชียงใหม่ 1978 และเป็นต้นมาผมก็ได้เห็นเลยว่าทางเดียวที่ประเทศไทยจะรับการอวยพรจากพระเจ้านั้นไม่ใช่เพราะความเก่งไม่ใช่ว่ามีด็อกเตอร์เยอะไม่ใช่ว่ามีเครื่องมือเยอะไม่ใช่เพราะมีเงินทองเยอะแต่เมื่อคริสเตียนไม่ว่าจะรู้น้อยหรือกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่แล้วแต่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้เพราะพระเจ้าบังคับบัญชาพระพรที่นั่นและจะเทพระพร ตั้งแต่ผมเป็นคริสเตียนมาอุดมการณ์เดียวในชีวิตก็คือว่าให้คริสเตียนทั้งหลายเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันซึ่งอันนี้อาจารย์มโนชคงจะเป็นพยานได้ ว่าอันนี้ไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่สมัยก่อนเรามียุวคริสเตียนแห่งประเทศไทย จนในสุดเติบโตขึ้นมาพวกเราเริ่มไม่ใช่ยุวะแล้ว <laughs> มันเป็นผู้ใหญ่แล้วซึ่งอาจารย์ประยูรเรื่องนั้นอยู่เนี่ยอาจารย์ประยูรลิมหุตะเสรดี นะครับเมื่อก่อนเขาชื่ออาจารย์ประยูรลิมะขุขะสิ้นดี <laughs> โอเคขอโทษทีเราเป็นเพื่อนกันนะโอเคนะอาจารย์ประยูรเนี่ยเป็นเสาหลักของวงการคริสเตียนไทยและก็อาจารย์ประยูรเป็นนักดนตรีมือเบสต้องขอโทษประเทศไทยนะมือเบส
มีแซวมีแซว
ที่ดังที่สุดเมื่อประมาณ50 ปีที่แล้วชื่อประยูรลิมหุตะเสรดีนะครับ
ปรบมือครับปรบมือให้
วงดนตรีของเรา บนเวที ทุกที่เดินทางไปทั่วประเทศไทยจะมีมือเบสชื่อว่าประยูรลิมหุตะเสรณีอันนั้นขอบคุณพระเจ้านะครับจากนั้นตอนนั้นแต่เป็นนักมวยเป็นนักมวยด้วยนะนักมวย
มวยนักมวยนักมวย
นะเกือบจะชกผมหลายครั้งเมื่อก่อนนะ เป็นนักมวยกันนะก็ขอบคุณพระเจ้าเขากำลังจะบอกว่าพอเป็นพระเจ้าทำงานผ่านเมื่อผู้ใหญ่รวมตัว 1970 พวกอนุชนก็รวมตัวกันประมาณ 1970 พอๆกันใกล้เคียงกันไปแล้วรวมตัวเกิดยุวคริสเตียนประเทศไทยครั้งที่หนึ่ง แล้วผมขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่เป็นต้นมาผมก็ได้เข้าทุกๆครั้งมาด้วยแล้วก็ได้ ตั้งปณิธานว่าขอพระเจ้าทำให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญเกิดผลได้เพราะว่าแค่ทำง่ายๆอย่างเดียวที่มันยากมากให้เป็นอันหนึ่งเดียวกันไม่ต้องเก่งมากแล้วผมเป็นพระเจ้าอาจารย์จำนวนคงช่วยผมได้ว่าสถิติการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ 1970 ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในประเทศไทยที่น่าตื่นเต้นเชิญอาจารย์มโนชช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เชิญอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับที่จริงแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าฮะเราก็เข้าคอนเกรสครั้งที่2ด้วยกันนะครับพี่ดวงใจก็เป็นพี่ที่ทำเรียกว่ามีแรงบันดาลใจให้ผมมากมายนะครับผมเป็นนักศึกษาพระคริสตธรรมในเวลานั้นเราก็ช่วยกันมาตลอดเลยนะครับจนกระทั่งพวกเราเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำในกปท.แล้วก็สลับกันเป็นประธานนะฮะกปท.มาเราได้เห็นเลยครับว่าในช่วง2 ขวบปีที่ผ่านมารายการ Share the Love นะครับทำลายกำแพง กำแพงขวางกั้นระหว่างคณะนิกายกำแพงระหว่างโบสถ์ต่างๆเนี่ยคือถูกลื้อลงหมดเลยครับพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะว่าเราได้ใช้เหมือนกับมิติฝ่ายวิญญาณนะฮะก็คือทะลุไปนะในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับมันเลยข้ามกำแพงเขาจะไม่เชิญเรานะครับไปแบ่งปันหรือไปเทศนาหรือไปสอนอะไรก็แต่นะครับแต่ท้ายที่สุดเลยพี่น้องก็ทำไมครับมารับชมรับฟังรายการ Share the Love เพราะว่ามันเป็นพรกับพี่น้องโดยที่ไม่ถือคณะนิกายแล้วมันข้ามนะครับไปจนถึงต่างประเทศที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีแฟนคลับของ Share the Love เต็มไปหมดเลยครับพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษใช่ไหมฮะในยุโรปในอเมริกาในสิงคโปร์เกาหลีเต็มไปหมดเลยฮะและเราขอบคุณพระเจ้าว่ารายการ Share the Love ตลอด2ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พี่น้องคริสเตียนนะครับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันคิดเรื่องเดียวกันนะครับทุกรายการที่ออกมาเนี่ยมันได้กลายเป็นเรื่องอะไรครับกลายเป็นพระพรนะฮะบางคนใช้รายการ Share the Love เนี่ยเป็นกลุ่มสร้างสาวกนะฮะหรือเป็นหัวข้อศึกษาด้วยกันเอามาอภิปรายกันเอามาวิเคราะห์กันบางคนครับเปลี่ยนเรียกครับกลุ่มเซลล์เนี่ยคืนอื่นนะฮะให้เป็นคืนวันอังคารแทนเลยก็คือทำไมครับอยู่หน้าจอด้วยกันแล้วก็เปิดนะรายการ Share the Love แล้วก็ฟังนะครับพวกอาจารย์ทั้งหลายอภิปรายกันหลังจากนั้นพวกเขาก็คุยกันต่อแล้วก็ทำไมฮะแล้วก็แบ่งปันหรือดูย้อนหลังอีกอะไรต่างๆนะฮะนั้นมีพี่น้องตอบกลับมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะว่าได้รับพระพรจริงๆก็เลยต้องขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าให้ปัญญาแก่ผู้นำนะครับเวลานี้เราเหมือนกับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอยากจะบอกว่าพี่น้องครับตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพระเจ้าทำให้งานของพระองค์เกิดผลในประเทศไทยนะครับมหาศาลตั้งแต่ปี 2000 พี่น้องเชื่อไหมครับมีโบสถ์เกิดใหม่ 4,000 แห่งในประเทศไทย ฮาเลลูยาฮาเลลูยาจริงๆครับ ครับผมเป็นประธานจัดงานฉลองครบรอบ 175 ปีตอนนั้นเรามีคริสเตียนประมาณ 200,000 นะครับมีโบสถ์ประมาณ 2,000 กว่าแห่งนะต้องขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ผ่านไปนะครับ 2022 นะครับเรามีโบสถ์ประมาณ 6,000 แห่งในประเทศไทยเรามีคริสเตียนผู้ใหญ่ประมาณ 500,000 และรวมเด็กอีกประมาณ 150,000 เวลานี้นะครับแคทอลิกยอมรับเลยนะครับว่าคริสเตียนมีมากกว่านะพี่น้องแคทอลิกอีกนะวันนี้เรามีประมาณ 650,000 คนดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าตลอดระยะเวลาประมาณ 20 ปีที่ผ่านมาพระเจ้าขยายภารกิจของพระเจ้าขยายเต็นท์ของพระเจ้านะครับไปไกลจริงๆนะครับสำหรับประเทศไทยท่านทั้งหลายมีส่วนในการฟื้นฟูครับเอเมน
เราตบมือกับพระเจ้า แขกรับเชิญทุกคน ทีมงานทุกคนรับทุกคนทั้งประชุมรับผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกที่ในโลกนี้นะครับขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้านะครับ